สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับมาเตรียมความพร้อมสำหรับการแข่งขัน lootderby โดยภายในกิจกรรมนะครับจะเป็นการแข่งขันนำมูลค่าออกมาให้ได้มากที่สุดนะครับแล้วเราเนี่ยก็จะติดอันดับนะครับคะแนนในการบุก ห้า ครั้งที่ดีที่สุดนะครับโดยภายในการแข่งขันนะครับผมมองว่าสิ่งสำคัญคือการเอาตัวรอดนะครับเพื่อนำมูลค่าออกมาให้ได้มากที่สุดแน่นอนครับว่าเราควรมีทีมที่ดีอย่างที่เรารู้กันครับว่าทีมที่ดีมีชัยไปกว่าครึ่งนะผมเลยเนี่ยอยากจะแนะนำให้ทุกคนนะครับคัดทีมให้ได้มีประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับสำหรับใครที่อยากจะชนะนะครับแต่ถ้าอยากจะเล่นชิวๆก็ไม่ว่ากันครับผมโดยผมเนี่ยอยากจะแนะนำให้เน้นเล่นแบบใจเย็นๆนะครับ call เกมกับเพื่อนให้ดีนะครับผมสิ่งสำคัญเลยนะครับเป็นสิ่งสำคัญมากๆการ call เกมบอกตำแหน่งศัตรูการรู้ตำแหน่งการยืนในตำแหน่งที่คอย support กันทันนะครับเออประมาณนั้นนะโดยการแนะนำของผมเนี่ยก็จะมีประมาณนี้ก็แล้วกันเอาง่ายคือการที่เรามีทีมที่เรามั่นใจแสดงว่าเราต้องเล่นกับคนนั้นมาค่อนข้างที่จะนานแล้วนะครับเล่นกับทีมมาค่อนข้างนานแล้วแหละเออเราเลยมั่นใจนะ ผมก็แนะนำอะไรมากไม่ได้มันอยู่ที่ทีมทีมทีมนั้นด้วยแหละนะเออประมาณนี้นะครับสำหรับสิ่งที่ผมอยากจะแนะนำให้สำหรับทุกคนในการแข่งขันนะครับผมทีนี้เดี๋ยวผมเนี่ยจะพาทุกคนนะครับมาดูในส่วนของการแข่งขันของแชมป์ในศึกที่แล้วนะนั่นก็คือตาน้ำนั่นเองนะครับหรือว่า เอ็น ไนน์ Gaming นะโดยเราจะมาดูแท็กติกการเล่นของแกนะครับว่าแท็กติกการเล่นของแชมป์เนี่ยเขาเป็นยังไงนะครับผม
คุณเดินขึ้นข้างหลังได้อะ
ผมผมตายอยู่ตรงมุมนี่แหละ ผมตายตรงมุมนี่แหละ มาแล้ว
แล้วกูสวนไง <laughs> มาดิ มาดิน้อง
จังหวะนี้นะครับเป็นจังหวะที่เพื่อนของตาน้ำนะครับได้เดทไปแล้วนะแล้วเพื่อนของตาน้ำเนี่ยก็ได้ทำการคอบอกในส่วนของตำแหน่งของการตุยนะครับผมทีนี้นะครับตาน้ำก็ได้ทำการดักยิงอย่างใจเย็นๆนะครับผมถือว่าเป็นการเล่นแบบฉลาดมากๆนะครับเพราะว่าเพื่อนก็โดนยิงไปแล้วเนาะเออ
ไม่ต้องเคลียร์ไม่ต้องเคลียร์ไม่ต้องเคลียร์ของเอา อาร์ พี เค มันไปยิงบอส
เปิดก่อนได้ปูด
พีเคไปยิงบอส
แล้วกูสวนไงเอาเข้าหน้าเอา
เออตาย
เออ
มาดิ
ตุย
แต่เธอ ยี่สิบนาทีแรก เฮ้ย มีตัว
พักในบ้านพักมีตัวนะเนี่ยมีคนนะ
ตายหนึ่ง <laughs>
ส่วนจังหวะนี้นะครับเป็นจังหวะที่ตาน้ำนะครับทำการดักยิงผู้เล่นที่กำลังเกิดเลยนะครับเป็นต้นเกมเลยนะทำให้ศัตรูนะครับมีกำลังที่น้อยลงเป็นการตัดกำลังศัตรูตั้งแต่ต้นเกมเลยนะการเล่นอย่างนี้นะครับถือว่าใจเย็นมากๆนะเพราะเราต้องรอศัตรูมานะครับผมส่วนใหญ่เนี่ยผมมองว่าถ้าใครใจร้อนหน่อยเนี่ยก็รีบวิ่งดันไม่ก็รีบวิ่งไปยังจุดอื่นก่อนนะเออ
ตายหนึ่งตายหนึ่งเคนบอสอีก ว้าว ล้านสองเลยเหรอครับ ลองกดไปต่อสิ
ไม่คุณต้องไปดูคะแนนมันนับอย่างนี้ไม่ได้หรอกคะแนนยิงคนอีกอะ
โอ้โห ล้านห้าเลยเหรอครับเนี่ยดูดิ ยิงคนไปด้วยนะฮะ
ไงคุณติด
ท้ายนี้ผมอยากจะแจ้งรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับรอบคัดเลือกนะครับจะเริ่มตั้งแต่หกกันยานะครับผมถึงสิบห้ากันยายนวันศุกร์วันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับตั้งแต่เวลาสิบโมงนะครับผมถึงตีสี่เลยนะของเช้าวันถัดไป ส่วนรอบตัดเชือกนะครับ ตั้งแต่ ยี่สิบ กันยายน ถึง ยี่สิบสอง กันยายน สองพันยี่สิบสี่ วันศุกร์ วันเสาร์ และวันอาทิตย์ ตั้งแต่เวลา สี่โมงเช้าถึงตีสี่ของเช้าวันถัดไปเลยนะครับผม ส่วนกติการายละเอียดต่างๆ ทุกคนสามารถดูได้ในเพจหลักของ Arena Breakout เลยนะครับผม ไว้เจอกันครับ สวัสดีครับ